สวัสดีครับวันนี้เพจเรื่องบ้านๆกับเพจบ้านอยู่รวยนะครับ จะพามาดูบ้านโซนแม่น้ำคูซอย2นะครับ ตามมา บ้านกำลังสร้างอยู่นะครับ ยังไม่เสร็จดี ก็จะมีตัวอย่างให้ดู นี่ครับ อันนี้จะเป็นโซนห้องโถงนะครับก็คือจะกว้างมาก อากาศถ่ายเทสะดวกเราไปดูห้องนอนกัน อันนี้จะเป็นห้องนอนข้างในนะครับ จะเป็นห้องนอนโล่งๆมีหน้าต่างสองฝั่ง ระบายอากาศได้ดี ไม่ร้อนแน่นอน เข้ามาก็ยังเย็นนะครับตอนนี้ก็คือจะเป็นห้องน้ำกว้าง สะอาดโมเดิร์น ต่อไปนะครับห้องนอนหลัก จะเป็นเมน จะมีห้องน้ำในตัว นะครับทางนี้ เข้ามาจะมีซิงค์น้ำโอเคครับ ไปดูข้างหลังกัน นี่ครับข้างหลังกำลังก่อสร้างอยู่นะครับ มีพื้นที่ใช้สอยแน่นอน สำหรับบ้านราคาไม่สูง สำหรับใคร ต้องการสอบถามว่าบ้านอยู่ตรงไหนหรือสนใจติดต่อบ้านติดต่อเพจบ้านอยู่รวยได้เลยครับ